Match found.
ตี้เรานี่มันตี้มหาปลัย
Wow.
ขอชมไอ้เหี้ยโดมหน่อยดิ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เฮ้ยแม่งยิงเลยเกือบตายเชี่ย อ้าวไอ
แม่งยิงทะลุควันมาโดน
ชนะแล้วเหรอวะ อะไรวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แม่งโซว่าคิวไปสี่โคตรโหด
A few moments later.
เออยิงโคตรมั่วเลยกูแป๊บแป๊บ อุ้ยไอ้เหี้ยหลังมา
One enemy remaining.
เหี้ยไอ้ อุ้ยเหี้ยลบแปดสิบ โอ้โห ไม่ตาย
One hour later.
ตี้เรานี่มันตี้มหาปลัย ตี้มหาปลัย
いい試合になりそうだな。
เอาโหวตโหวตโหวตแล้ว รอยสองตัวนั้นโหวตอ่ะ ไม่ได้แล้ว มึงดูสกอร์กูมึงไม่โหวตเนี่ย เลสลบสามสิบเก็บปืนสวย
ละครึ่งได้เอฟ
คนละครึ่งไอ้เหี้ยใช้สิทธิ์เหรอ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
โอ้โหเหี้ย
ขอมึงเป็นรุ่นเลยครับ
เอาวะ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  อ้าว
ฮ่าฮ่า เด็กๆไปน้อง
เอาหน่อยว่าเอาหน่อยว่า
ล่าเลยตัวนี้ล่าเลยตัวนี้ไก่ตัวนี้ไก่เก็บแต้มดิ
ไอ้เหี้ยถือมีดอยู่
โง่โง่เง่า ซ้ายซ้าย
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ดาว ออฟตัวนี้ออฟออฟระเบิด
ใจเย็นดิไอ้เหี้ยกู reload ปืนอยู่ ไอ้เหี้ย
Nope.
ห้องไม้เหรอห้องไม้เหรอ นี่ใช่ไหม อุ้ยอยู่ตรงกล่องไม้เลย ลบสามห้าเอง เออสวย
Surprise, motherfucker.
กู้แล้วกูกู้แล้ว กูกู้อยู่กูกู้อยู่ เย้ กูใจแข็งกู้ด้วยกูไว้ใจโดมอะจังหวะเมื่อกี้เออเป็นไง
มีเครื่องเอฟเห็นปะเครื่องทางซ้ายเมื่อกี้เอ้าเดินผ่านหน้ากัน
แบบ กู้แล้วนะ อุ้ย ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว เออเฉย
ว้านี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ตายไปสามแล้ว เก็บระเบิดก็ได้ เฮ้ยเกือบแล้ว อุ้ยเชี่ยหลังมาตอนไหนวะ
ตัวหนึ่ง เจอเลยโดม สองขวาขวาขวามีตัว กูไม่ทันละ
ชนะชนะชนะ เอาหน่อยวะ
เอ้า หมดหมด
หมดแล้วฮะ
ชนะชนะได้ไงกูถามได้
Yes ไอ้เหี้ย โอ้โหทำได้ไงวะพวกเรา